เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง เปิดเผยว่าได้รับการแจ้งเบาะแสจากประชาชนผ่านแอปพลิเคชันไลน์หักดิบ บางละมุง BROKEN DOWN BANGLAMUNG ว่ามีพระภิกษุสงฆ์มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จึงได้สั่งการให้นายวันชาติ วันพราม หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายคำไพร เหลาแสน ปลัดอำเภอบางละมุง เจ้าพนักงานปปส.นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ ไปเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของพระภิกษุสงฆ์รูปดังกล่าว บ้านพักแห่งหนึ่งภายในซอยเทศบาล 1 ห้วยใหญ่ 27 กระทั่งพบเป้าหมายเข้าไปที่พัก 2 ชั้น บ้านเลขที่ 110/27 ม. 5 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังบุกเข้าไปตรวจสอบ พบพระภิกษุสงฆ์รูปดังกล่าวอยู่ในบ้าน เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็มีอาการตกใจหน้าซีด เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นที่ห้องใต้หลังคาชั้น 2 พบยาเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้าและยาไอซ์ถูกซุกซ้อนไว้ตามจุดต่างๆ ทั้งใต้ตู้ ในถังสังฆทาน กล่องสังฆทาน รวมทั้งสิ้นจำนวน 492 เม็ดยาไอซ์ น้ำหนัก 72 กรัม อุปกรณ์การเสพ ตาชั่ง ถุงพลาสติกใส่แบบซิปปิดเปิด ใส่ไว้ในถังสังฆทาน นอกจากนี้ยังขยายผลไปค้นที่กุฏิภายในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุง ซึ่งเป็นวัดที่เจ้าตัวจำพรรษาอยู่ พบยาเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้า อีกจำนวน 29 เม็ด และอุปกรณ์การเสพซุกซ่อนอยู่ภายในไมโครเวฟ โดยเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่ายาเสพติดดังกล่าวนั้นเป็นของตนเองจริง โดยอ้างว่าหลังเพื่อนนักค้ายาถูกจับ ตนเองทิ้งไปเก็บเอายาเสพติดเหล่านั้นมาไว้เสพและจำหน่ายเอง ยาบ้าเม็ดละ 50 บาท ยาไอซ์กรัมละ 400 บาท โดยขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ และยังตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย จึงเชิญไปพบเจ้าอาวาสของวัดเพื่อทำการลาสิกขา ก่อนควบคุมตัวพร้อมของกลางทั้งหมด ไปยังที่ว่าการอำเภอบางละมุง ทำการบันทึกจับกุม ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง ยังฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่มีเบาะแสยาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ สามารถแจ้งเบาะแสผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE หักดิบ บางละมุง BROKEN DOWN BANGLAMUNG เพื่อให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นั้นๆ ร่วมกันหาเบาะแสและขยายผลจับกุม เพื่อคืนชุมชนสีขาวให้กับประชาชนต่อไป